มาชมกันต่อครับ กับทีมหาปลาหรือว่าพี่น้องครับ ที่มาหาปลาครับหลากหลายอุปกรณ์ครับผม ทั้งแหครับเนาะ ทั้งเบ็ดครับโอ้ได้แล้วพี่น้องนี่ฮะเจ้านี้นี่ ได้แต่ปลานี่ครับ แต่หมานจริงๆครับผมพี่น้องอยู่ตรงนี้มานี่ ได้ตลอดเลยครับผม ถือว่า หมานจริงๆพี่น้องเนาะ ถ้าเรียกภาษาเราก็คือหมานเลยพี่น้องเนาะ โยนลงไปแป๊บเดียวครับปลาขึ้นมาเลยครับผม เอา หลายๆท่านครับทางนู้นก็ใช้วิธีการครับหย่อน สวิงลงไปครับผมเรียกสวิงแล้วกันเนาะฮะฟัง น้องๆครับที่อยู่ ใต้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ใช้สวิงหย่อนลงไปครับแล้วให้ปลากระโดดขึ้นมาเอ้า ได้เยอะเลยครับพี่น้องนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมครับ ใช้วิธีนี้หาปลาได้เหมือนกันนะพี่น้องไม่เหนื่อยด้วย นั่งในร่มด้วยพี่น้อง โอ้อันนี้ก็ทางนี้ก็หมานเหลือเกินเนาะ นั่งในร่มด้วยครับผม ให้ปลากระโดดขึ้นสวิงเจ้าของเฉยเลยครับ หลายๆอุปกรณ์ครับพี่น้อง โอ้ หลายๆท่านคงจะเหนื่อยเนาะ ให้ไปดูหลายๆอย่างครับหลายๆอุปกรณ์ในการนำมาหาปลาครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครั้งนี้ครับผม ตรงที่ประตูน้ำครับ การปล่อยน้ำออกก็ทำให้ปลา ไหลคือว่านี่ฮะ ว่ายขึ้นมาทวนน้ำครับปลามาเล่นน้ำผมก็ไม่รู้ว่าเล่นน้ำเพราะอะไรหรือว่าเป็นอะไรของเขาหรือว่า เป็นธรรมชาติของปลาเราก็ไม่ทราบครับพี่น้องเนาะ ทางด้านนี้ก็ไม่ลดละความพยายามหวานตลอดเวลาครับผม จะพาไปชมน้องๆครับที่หาปลาครับ ที่ใช้วิธี การนั่งและให้ปลากระโดด ขึ้นกับอุปกรณ์ตัวเองครับผมว่าเขาใช้วิธีอะไรกันทำการหาปลาครับ มาแล้วมาแล้วครับ ปลาเริ่มมาแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มหวานทีๆหน่อยครับ เริ่มมาแล้วครับ ตาเหนื่อยยัง ยังบ่ ยังแข็งแรงเหลือเกินนะเดี๋ยวผมไปดูน้องๆก่อนว่าใช้วิธีอะไรนี่ ไอ้เหี้ย นี่ครับโอ้เดี๋ยวครับผมพี่น้อง โอ้โหครับเนี่ย หาปลาง่ายๆเลยพี่น้องนี่ฮะการทำให้ปลากระโดดขึ้นครับ หย่อนลงไปให้ปลากระโดดขึ้นครับผมแล้วก็ <laughs> หาง่ายมากครับหากินง่ายมากเลยเจ้านี้ วิธีการหาปลาครับผมเอ้าพี่น้อง ไม่ไหวครับพี่น้อง กู้ครับผม ไม่กล้าไปครับได้เจอแค่นี้แหละ หลายๆคนก็ ต่างใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองถนัดครับ ในการมาหาปลาครั้งนี้ครับผมเนาะ แล้วแต่โชคครับพี่น้องแล้วแต่โชคครับไปว่าแล้วแต่โชค ผมว่าเหนื่อยพี่น้องขึ้นอยู่ข้างบนดีกว่า เอาละตาว้าวนี่รอบนี้ครับ คลานปลาครับผม แจ๋วเลยครับ ท่าสวยครับพี่น้อง มาดูสิครับว่าคุณตา วัย88 ปีครับ จะได้หรือเปล่ารอบนี้ ได้ไหมตาได้ไหม โอ้ ทีมนี้ก็ไม่พลาดครับพี่น้อง ยังได้อยู่พี่น้องยังถือว่าได้อยู่ เอ้าคุณตาของเราไม่ได้เลย นี่ครับมีหลายๆท่านครับที่มาเที่ยวครับช่วงเย็นเนาะแล้วก็มีหลายๆท่านครับที่นำอุปกรณ์มาตกปลาครับมาหาปลา อาจจะเป็นเบ็ดครับพี่น้อง ช่วงเย็นก็จะเป็นคิวเบ็ด คิวเบ็ดเรียกว่าเบ็ดตกปลากดครับพี่น้องนี่ฮะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วครับพี่น้องนะทีมงานหลายๆทีมก็เริ่มมาแล้วก็แนะนำรถไปจอดทางด้านนู้นครับแล้วก็เดินเข้ามาครับผมเนี่ยอุปกรณ์ แล้วแต่ใครถนัดครับ ไม่มีใครห้ามครับตรงนี้ สามารถที่จะหาได้เลยสามารถที่จะ ใช้ความสามารถตัวเองครับ ในการหาครับผม ในการจับปลาครั้งนี้ครับ ไม่เกี่ยงเรื่องอุปกรณ์ครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ผู้คนเริ่มเข้ามาครับพี่น้องนะฮะเริ่มดูหนาตาครับเนาะ เนี่ยพี่น้อง สองข้างประตูน้ำตรงนี้ครับมีแต่พี่น้องที่มาหาปลากันครับ เริ่มเข้ามาแล้ว มีพ่อค้าแม่ขายก็มาซื้อของมือขายของครับทั้งฝรั่งดองครับทั้งผลไม้ทั้งลูกชิ้นครับมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เอารอบนี้ทำไมมาไม่มีปลามีแต่แห บรรยากาศครับผม ให้ดูบรรยากาศด้วยเนาะ เห็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับ ตอนนี้จัดการบริหารเรื่องน้ำได้เรียบร้อยครับผมเนาะ แล้วก็ปล่อยน้ำครับ ทำให้พี่น้องของเราครับได้ มีอาชีพนะเมื่อกี้คุยกับพี่ท่านหนึ่งบอกว่า ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ จังหวะนี้ช่วงว่างงาน ก็ได้มาหาปลาครับ พอมีรายได้มั่งว่างั้นเนาะ อีกหนึ่งรายได้ครับที่ ชุมชนแถวนี้หรือว่าพี่น้องที่มีอาชีพเนาะที่ถนัดหาปลาหรือว่ามีอุปกรณ์หาปลาแล้ว ที่มีความชำนาญในการหาปลาก็จะมาหาปลาครับ เพื่อที่จะไปขายครับหรือว่าไป อาจจะไปบริโภคตัวเองครับเนาะส่วนมากก็จะได้ขายครับเพราะว่าถ้าได้เยอะ ก็ได้ไปขายครับพี่น้อง สร้างรายได้ให้ครับเนาะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นทุกๆปีครับที่พี่น้องแถวนี้จะรู้ดีครับว่า ต้องมาหาปลาช่วงนี้ช่วงจังหวะนี้ครับถึงจะมีปลามาโอ้โหครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหฮะดูครับยังน่ากลัวเช่นเคย ยังน่ากลัวเหมือนเดิมพี่น้อง ยังคงน่ากลัวเหมือนเดิมน้ำก็คือน้ำครับ กระแสน้ำครับที่ไหลออกมาจาก ประตูน้ำครับอ่างเก็บน้ำ ห้วยเสนงครับสุรินทร์ก็ยังดูคงความน่ากลัวเหมือนเดิมครับ โอ้นี่ไหลเชี่ยวพี่น้องเอา น้ำไม่นิ่งพี่น้องน้ำไม่นิ่ง คงจะพบบรรยากาศอย่างนี้อีกหลายๆวันครับบรรยากาศของพี่น้องมาหาปลาครับน่าจะอยู่อย่างนี้อีกหลายวันพอสมควรครับเนาะ กับการที่พี่น้องของเราครับมาหาปลาจุดนี้ครับผมเนาะฮะแล้วก็มีปลา หลากหลายชนิดครับที่พวกเราหาครับเนาะ ก็ให้กำลังใจกันทุกคนครับให้กำลังใจทุกคน เราดูแหนี้ครับเราจะได้กลับครับเนาะ ขออนุญาตกลับก่อนแล้วก็ค่อยมาดูตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง เราจะไปทำธุระก่อน เดี๋ยวดูแหนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิปกับแหนี้ครับพี่น้อง เอ้าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอาแล้วพี่น้อง ไม่ได้ครับพี่น้องน่าจะไม่ได้ครับ ต้องเอาใหม่เลยพี่น้อง ไม่เป็นไรครับ บางคนก็ได้มาชมเนาะบางคนก็มาเล่นมาดู มาผ่อนคลายครับเนาะ คลายเครียดครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ เป็นวันที่หลายๆ คนได้พักผ่อนกันครับเนาะ หลายๆ ท่านครับที่ได้หยุดงานครับ ก็มาหาปลากันเล่นมั่ง หรือว่ามาชมพี่น้องเรามาหาปลากันครับ หลายๆ ท่านครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจทุกๆ คนครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ พี่น้องทุกคนครับที่มาจากหลากหลายพื้นที่ครับ มาหาปลาเนาะ มาหากินครับ ทำมาหากินพี่น้อง จังหวะนี้เขาเรียกว่าหาปลาขายแล้วครับพี่น้อง จังหวะที่พวกเราว่างงาน จังหวะที่น้ำกำลังเยอะเนาะ ช่วงน้ำหลากครับพี่น้อง ปลาก็มาฮะ แล้วก็มาได้ประโยชน์จากน้ำหลากนี่เลยพี่น้อง ได้มีรายได้บ้างครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจครับ เข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับ สวัสดีครับ